สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าชาวลัคนากันย์เนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ Happy Birthday ล่วงหน้าขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพยากรณ์ให้ทีละ status นะคะ คนโสด คนมีแฟน แล้วก็คนมีคนคุยหรือที่ยังเบลอๆงงๆกันอยู่นะคะ มาเริ่มที่คนโสดกันก่อน คนโสดเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไง จะมีโอกาสอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ Five of Swords นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ แล้วก็โอเค Page of Pentacles ขออภัยค่ะ Page of Wands นะคะ ก่อนหน้านี้ชาวราศีกันย์อาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีกับหัวใจตัวเองมาสักเท่าไหร่นะคะ เช่นอาจจะรอคอยความหวังรอคอยความรักนะคะ กับใครบางคนมาแบบเราจดจ่อรอคอยมากๆ แล้วปรากฏว่า อาจจะโดนแมวขโมยไป นะคะ หรือว่าอยู่ๆก็เกิดการพลิกผันอะไรบางอย่างทำให้เราแบบเฮ้ยผิดหวังจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะทีนี้พอเข้าเดือนกันยายนเนี่ยเดือนเกิดคุณก็จะมาเกิดการตั้งปณิธานหรือว่าตั้งสติตัวเองใหม่ได้อีกรอบนะคะว่าเราควรจะทำอะไรในสิ่งที่มันถูกต้องนะหรือว่าเลือกรักคนที่มันแบบว่ามีท่าทีที่ชัดเจนดูดีดูโอเคจริงๆกับเรานะคะและมีโอกาสว่าคุณก็น่าจะมีคนเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงตัวตนของเขาออกมาชัดเจนนักอาจจะมาในลักษณะที่เรียกว่าคล้ายๆชวนทะเลาะหรือว่าชวนกวนประสาทอะไรอย่างเงี้ยพูดจาให้คุณแบบรู้สึกไม่ค่อยเข้าหูนะคะแต่ถามว่ามีไหมมันมีมาแน่นอนมีโอกาสว่า คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะคะเขาผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยรับรองว่าคุณน่ะเหลียวหลังหันไปมองเขาแน่นอนแถมเดือนนี้ตัวคุณเองนะคะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีออร่าเป็นคนที่ดูดีดูน่าสนใจดูน่าเข้าหานะคะมากขึ้นนะคะมากกว่าก่อนหน้านี้เยอะด้วยจิตใจต่างๆคุณจะเริ่มสุขุมขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีความสุขความสดชื่นกับการทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคือแปลกอาจจะด้วยแบบแปลกเรื่องของความคิดเรื่องของไอเดียหรือแปลกกระทั่งเรื่องของการแต่งตัวก็ได้เช่นกันนะคะทีนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะ Judgment แบบนี้ คุณต้องระวังด้วยว่าอาจจะมีคนเก่าๆนะคะ ประเด็นเก่าๆ เรื่องเดิมๆนะกลับมาในชีวิตได้อีกครั้งนะคะ คัดกรองเอาดีๆก็แล้วกันนะคะ ว่าคุณอยากได้ใคร นะคะ หรือว่าอยากจะทำให้แบบอยากจะรับเรื่องเดิมๆที่มันเคยทำคุณเจ็บเคยแบบซ้ำๆซากๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตอีกหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะให้โอกาสเขาได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นโอกาสชนิดที่เขาต้องได้เวลาหรือว่าเราต้องให้เวลาตัวเองด้วยในการพิสูจน์ว่าเขาโอเคจริงๆนะคะ เนี่ยแหละนะ ทีนี้มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือแต่งงานกันแล้วนะคะ เดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Ten of Cups นะคะ Six of Swords นะคะ The Hangman แล้วก็ Two of Swords ขึ้นมาอีกแล้วในกองนี้สถานการณ์คล้ายกันหน่อยนะคะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากคนใครก็ไม่รู้มาเป็นแฟนเราเองนั่นแหละ บางทีแฟนคุณก็พูดจาไม่ค่อยถูกหูนะคะ หรือว่าสื่อสารอะไรไม่ค่อยตรงประเด็นสักเท่าไหร่ อยากได้อย่างนึง แต่ก็พูดออกมาอีกอย่างนึงนะคะ คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะนะ บางทีก็ก๊อปข้อความมาส่งผิดๆถูกๆ แล้วก็หาว่าเราไม่อ่านให้ดี หาว่าเราไม่ฟังให้ดีนะคะ แต่คุณก็เหมือนแบบใจเย็นนะ อารมณ์อร่วยกันไปอะไรกันไปมันเป็นของมันอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะ ใครยังไม่ได้แต่งงานจะมีโอกาสการได้มาคุยกันเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกัน การแต่งงาน การสร้างเรือนหอ หรือการไปคุยกับครอบครัวนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปสักเท่าไหร่นักนะ ติดปัญหาติดขัดนู่นนี่นี่ หรือบางทีก็ติดปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินที่ยังไม่พร้อมจะมาดองเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะคะ เดือนนี้คุณจะอึดอัดนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมคุณก็ยังโอเค และปัญหาเดิมๆเนี่ยนะคะ จริงๆมันก็ต้องให้เวลามันนะคะ คุณจะไปรีบไปเซาซีกับแฟนนะคะ หรือว่าพยายามจะไปเร่งเวลาให้มันเกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์มองว่ายิ่งทำก็สถานการณ์จะยิ่งแย่ลงนะคะ อยู่สวยๆนิ่งๆของเราบ้างนะ มีอะไรที่ต้องระวังบ้าง Six of Cups นะคะ เรื่องเก่าๆ ประเด็นเก่าๆนะคะ แฟนเก่าเรา แฟนเก่าเขา หรือถ้าใครมีลูกติดนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องนี้นะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะคะ มันจะเป็นเรื่องในอดีตแหละนะคะ แล้วก็เราเองเราก็อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บมากนัก เรื่องอะไรที่มันจบไปแล้วแบบจบจริงๆ ไม่ได้มีประเด็นอะไรขึ้นมาอีกอะ ไม่ต้องหาเรื่อง ทำตัวชิลๆบ้างนะคะ ประมาณนี้แหละนะ ทีนี้มาต่อกันนะคะ ที่ความรักของคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์งงๆเบลอๆนะคะ เดือนกันยายนจะเป็นยังไงนะคะ Two of Wands นะคะ Hangman ต่อเนื่องมานี่เลย แล้วก็ The Empress นะคะ อันนี้ Seven of Cups นะคะ สำหรับคนคุยนะคะ อาจารย์มองว่า เอ้า นี่เราไปชอบหรือไปแอบแอลแอบเตาะอะไรกับคนมีครอบครัวคนมีแฟนแล้วหรือเปล่า เขาก็สนใจเราดีนะคะ ออกจะเอ็นดู ออกจะมีความรู้สึกที่ดีดีกับเรามากๆด้วย แต่ก็ต้องบอกนะ ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ นะคะ ดูเหมือนว่าบางทีมันเป็นเรื่องของความฝันกลางวันของเราอะไปข้างเดียว แล้วเราก็เอาไอ้ฝันกลางวันไอ้สิ่งที่เรามโนแจ่มอะไรของเราไปเรื่อยเนี่ยนะคะ มาทำให้ตัวเองอะนะลำบากหรือว่าอยู่ๆก็มาติดสตั๊กอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็บางทีก็ทุกข์กับเรื่องที่แบบมันไม่จำเป็นต้องทุกข์อะนะคะ ถ้าคุณไปชอบคนที่ไม่มีทางเป็นไปได้เนี่ย อาจารย์มองว่าตรงนี้คือ ชอบเฉยๆอะไม่เป็นไร แต่การลงตัวลงใจไปเล่นในความสัมพันธ์นี้ด้วยเนี่ย อันนี้เรียกหาเรื่องใส่ตัว นะคะ บอกเลยว่ากับความสัมพันธ์อันนี้ที่คุณกำลังงงๆเบลอๆหรือว่าคุยๆอะไรกันอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเอง มันเป็น7ถ้วยนะคะ เดือนนี้คุณก็จะยังรู้สึกได้อยู่ดีว่าบางทีเราก็รู้จักเขาหรือบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้จักเขาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย บางทีก็ทำตัวหายหัว ทักแล้วก็ไม่ตอบ บางทีก็หายไปเป็นอาทิตย์หายไปหลายวันเนี่ยแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับคู่ไหนที่ความสัมพันธ์ทางกายภาพมันล้ำมันเกินสถานะทางสังคมไปแล้ว ระวังท้อง นะคะ มันมีเกณฑ์ท้องเนาะไพ่ขึ้นมาแบบค่อนข้างชัดนะคะ ถ้าเรื่องอันนี้ไม่ได้ห้ามนะ แต่จะบอกว่าก็คุมกำเนิดเอาไว้ให้ดีนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เรื่องน้องมาเนี่ยมันค่อนข้างเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงนะคะ เราไม่ควรปล่อยให้เราป่องขึ้นมาทั้งที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นใครในชีวิตเขาถูกไหมล่ะนะคะ แล้วอย่าบอกว่าท้องซะเขาจะได้มาเป็นของเรา หรือเราจะได้เอาเขามาแบบอย่างง่ายดายบางทีโลกก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะ อันนี้ต้องเตือนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนชาวราศีกันย์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเน้นๆเลยก็คือคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงหรือมาเมาส์มอยชีวิตรักกันให้อาจารย์ฟังก็ได้นะคะ อะไรที่มันไม่โอเคอาจารย์ก็จะเอามาปรับปรุงเนาะคะ ค่ะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย